สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นคลิปสองนะครับอาจารย์ไลฟ์สดไม่ได้ก็เลยมาทำคลิปนะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้านะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้านะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ จะเรียกว่าของแขกมันก็ดูกระไรอยู่มันของไทยของแขกนี่แหละปนกันมั่วตัวนะครับปนกันมั่วตัวนะครับ คือ เป็นเรื่องของ ต่างชาติคนหนึ่ง แกเป็น FC จารย์นี่แหละ แกอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับแต่แกโดนของนะครับแต่แกสวดมนต์นะแกขออนุญาตพระเจ้าของแกก่อนแกเป็นคนอิสลามนะครับแกเป็นคนอิหร่านนะครับเป็นคนอิสลามนะครับแกเล่าให้ฟังว่าคือแกมาทำงานในไทยเนี่ยเป็นสิบสิบกว่าปี คือ ผ่านเมียมาแล้วหลายคน <laughs> คือแกมาทำงานที่เมืองไทยนะครับคือมาทำงานที่เมืองไทยเป็นบริษัทใหญ่เลยนะครับคือแต่ตอนนี้แก early แล้ว50กว่าแก early เพราะว่าแกป่วย คือป่วยหนักเลยนะครับคือเครียดมากๆคือแกอยากหายคือแกไม่รู้ว่าแกโดนอะไรบ้างคือแกอยากหายแกอยากหายนะครับ คือ แกเล่าให้ฟังว่าอาการแกมาหนักเนี่ยตอนแกมามีเมียพูดตรงๆเนี่ยก็คือเมียเช่านี่แหละอยู่โรงแรมเป็นกึ่งอพาร์ตเมนต์นะฮะ อยู่แถวแถวซีคอนเนี่ยแหละฮะแถวแถวซีคอนเนี่ย คือ เมียแกหลอกแกนะครับทิ้งแกแล้วก็ทิ้งแกไปแล้วอันนี้ก็คือเมียคน ที่สามนะ เมียคนที่หนึ่งเนี่ยอิหร่านเมียคนที่สองเนี่ยอิหร่านเมียคนที่สามเนี่ยเป็นเมียเช่าอยู่เมืองไทยเมียคนที่สี่เนี่ย dark มาก เป็นอิสลามนะครับแต่ลงทรงพุทธ <laughs> แกว่าชีวิตแม่งก็มีสีสันเลย แกก็เป็นคนตลกนะแกเป็นคนตลกแต่แกนั่งไม่ค่อยได้แกเจ็บก้นนะครับแรกๆแกให้เพื่อนมาถามพักหลังมาเนี่ยแกพยายามแบบอาการมันดีขึ้น แกก็เลยพอนั่งได้แกก็เลยมาดูก็น่าคิดแขกนี่แหละน่าคิดแขกนี่แหละนะครับ คือ แกเล่าให้ฟังว่าคือตอนเมียแกคนที่สามเนี่ยแกโดนหนักมากนะครับคือหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองหมด เขาพูดอะไรแกก็ให้เขาไปหมดเลยนะให้เขาไปหมดนะ พาแกไปรดน้ำมนต์พาแกไปผูกดวงอะไร พาแกไปรดน้ำมนต์พาแกไปผูกดวงโอ้แกไปหมดเลยนะครับไปหมดเลยและแกก็ถูกหลอกควักง่าย <laughs> ควักเป็นล้านล้านน่ะควักเป็นล้านล้านน่ะ คือ พอแกกลับไปที่อิหร่านนะครับคือเหมือนไปรักษาตัวไปอะไรอย่างเงี้ยคือแกก็ไม่หายหรอกหมอก็บอกเป็นโรคนู้นโรคนี้แต่แกไม่เชื่อแกบอกหมอว่าแบบ คือ ผมจะอยู่ได้อีกนานไหมผมมันเป็นเยอะจังเลยคือมันไม่มีแรง มันปวดทั้งตัวเลยน้ำหนักแกก็ตัวใหญ่พุงเบ้อเลยนะครับ สุดท้ายแกก็ตัดสินใจกลับไทยอีกนะครับแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอาจารย์กู ฆราวาสเพื่อนคนไทยที่ทำงานด้วยกันนะ เนี่ยอาจารย์กู ไปเลยเดี๋ยวพาไป แรกๆอ่ะมันนั่งไม่ได้เพราะมันเจ็บก้นเหมือนเป็นฤทธิ์สีดวงอ่ะประมาณเนี้ยนั่งไม่ได้นะครับแต่พอมารอบสองเนี่ยคืออยากมาเองพอถามปั๊บปั๊บปั๊บอาจารย์ตอบ แล้วมันใช่ แกก็เลยอยากมาดูดวงนะครับ อาจารย์ถามตรงๆนะว่าที่อิหร่านเนี่ย ยังมีภรรยาอยู่ไหมนะครับ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่เมืองอยู่ที่นู่นน่ะก็ยังมีอยู่นะครับคือ มีภรรยาอยู่แหละนะครับก็คือเขาไม่ยอมเลิกนะครับแต่ผมมาบอกเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกนะครับแต่ศาสนาเขาเนี่ยคือเขาห้ามผิดลูกผิดเมียนะครับ เวลามาทำงานที่ไทยเนี่ยก็เลยแบบ ได้เมียเช่านะครับ แต่ด้วยความที่ว่ารับปาก เมียคนที่สองไว้นะครับ เมียคนที่หนึ่งเลิกไปแล้วเลิกขาดไปแล้ว นะครับ เมียคนที่สองเนี่ย แช่งแกไว้ ห้ามมีอะไรกับคนอื่น ถ้ามีเนี่ยขอให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วอาจารย์ถามว่า แล้วเกิดไหมเกิดครับ รถเบนซ์ยู่ยี่เลยครับอาจารย์ยู่ยี่เลยยู่ยี่เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับขาหักเฉยๆขาหักเฉยๆก็รักษาหลายหลายเดือนอยู่เหมือนกัน ทำกายภาพเสร็จปั๊บก็ผมก็ไม่กล้ากลับอีกเลย เอ้าแล้วทำไมเราถึงมีผมไม่ได้มีนะครับอาจารย์ ผมไม่ได้มีอะไรกับใคร ผม ข้างหลังเฉยๆ วิตฐานวะเนี่ย คืออาจารย์อยากรู้อาจารย์อยากรู้ คือศาสนาเขาคือเขาห้ามมีอะไรกันมันบาปผิดลูกผิดเมีย เขาก็เลยบอกว่าตั้งแต่พ่อเขาแล้ว ตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นนะครับแต่งเนื้อหนุ่ม พ่อพาเขาไปเที่ยวแบบนี้ แล้วก็ ปั้มข้างหลัง พ่อสอนลูก เพราะผู้ชายมันอดเจ้าชู้ไม่ได้ เขาก็เลยพาลูกไปทำแบบนั้น ฝึกไว้ซ้อมไว้ เขาบอกว่าถ้าตรงนั้นนะข้างหลังอ่ะมันไม่ผิด ใครบอกมึงวะเนี่ย คืออย่าไปเชื่อนะครับอันนี้เป็นข้ออ้างของคนแบบหื่นกามนะครับอันนี้เป็นข้ออ้างของคนหื่นกามนะครับอันนี้ฟังเป็นเรื่องตลกนะฟังเป็นนิทานนะครับฟังเป็นนิทานนะครับเขาเล่าให้อาจารย์ฟังมาอาจารย์ก็ไม่เชื่อมันหรอกแม่งหาเรื่องเที่ยวซ่องนั่นแหละครับหาเรื่องเที่ยวซ่องนั่นแหละนะครับ เผอิญแฟนคนที่สามเนี่ยที่หลอกเขาป่นปี้เนี่ยคือเขายอม ผมก็แต่ผมจ่ายแพงนะครับอาจารย์ <laughs> มึงไม่ต้องเน้นนะปะ คือทำไมถามว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าเขาโดนของ เขาฝันว่าตอนกลางคืนนะครับ ในขณะที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้ ตอนกลางคืนนะ เขาฝันว่า เขาได้นอนกับผู้หญิงสวยมากเลย สวยมากมีอะไรกันจน เสร็จสม แล้วตอนกลางคืนนะครับก็หลั่งออกมาด้วยเหมือนนอนจริงๆเลยครับตั้งแต่รู้จักผู้หญิงคนนี้โอ้โหผมชอบมาก คือก่อนนอนน่ะก็ปั้มกับเมีย คนที่สามในคนไทย แล้วตอนกลางคืนก็ฝันว่าไปปั้มอะไรกับผู้หญิงที่สวยมากแต่ปัญหามันคือ พอผมปั้มผู้หญิงคนนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมฝันว่ามีผู้ชายเนี่ยจับผมพลิกคว่ำหน้า แล้วก็ปั้มผมครับอาจารย์ อ๋อเป็นอย่างนี้นานไหม เป็นนานครับ แล้วเจ็บไหม เจ็บมากครับจนเป็นริดสีดวงครับอาจารย์ คือที่บอกป่วยหนักคือเรื่องนี้ใช่ไหมโอ้ใช่ครับอาจารย์ เป็นริดสีดวงนั่งไม่ได้เจ็บก้นมากเจ็บก้นมาก อาจารย์เลยบอกว่าอ๋อ เขาเรียกว่า ยาเสน่ห์มันเป็นยาเสน่ห์ก็คือมันเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมัดใส่กันแล้วก็มัดเนี่ยแต่เขาจะเอาดินอาถรรพ์ผสมด้วยเมือกของช้าง ช้างพัง เมือกนะครับไม่ใช่อสุจินะเมือก เวลาช้างผสมสู่กันนะแล้วมันเขาจะเอาน้ำมันตรงเนี้ยนะครับที่หยดตามพื้นเนี่ยเอามาผสมแล้วก็ผสมกับน้ำมันพราย มาคลุกกับดินอาถรรพ์ดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็ปั้นเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มัดกัน แต่ต้องสมสู่กัน แล้วก็มัดด้วยด้ายแดง แก้ไงครับอันนี้กูจะรู้ไหมเขาฝังตรงไหน อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ไม่รู้แต่มันมีวิธีแก้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน และรู้ว่าตัวเองโดนของอ่ะทำไมถึงยอมอยู่กับเขาอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องได้นอนกับผีผู้หญิงหรอก ผีเหรอครับอาจารย์ไอตอนกลางคืนก็ผีหมดนั่นแหละ ผีผู้หญิงมาปั้มแล้วก็ผีผู้ชายมาปั้ม ฟังแล้วหดหู่หัวใจมากเลยนะครับเนี่ย แฟนเขาบอกว่าเขามีของดี ผมเจอเขาที่ อิหร่านเลย เขาไปนวดอยู่อาจารย์เขาบอกว่าเขามีของดี ยังไงก็ได้ ผมไม่ได้สนใจเขาว่ายังไงก็ได้นะผมไม่ได้สนใจเขาว่าของดีผมสนใจเขาว่ายังไงก็ได้เพราะว่าผมต้องปั้มเขาไว้ข้างหลัง แต่ผมมารู้ คือ ผมปั้มแล้ว ผมรักเขา ผมยอมเขา มันเหมือนผมอายุ13 14แล้วผมมาเจอแฟนคนแรกแล้วผมต้องทุ่มทั้งกายทั้งใจทำไมผมต้องรักเขาอย่างนี้ผม ถ้าทางจะโดนหนักก็ได้ ถ้าทางจะโดนหนัก อ่ะ เรื่องคนที่สามว่ากันไปแล้วแต่คนที่สามเนี่ยก็เลิกนะครับก็เลิกแต่อาการเนี่ยคือเขายังเจ็บก้นอยู่เพราะว่าเขาก็ยังฝันว่าเขาได้นอนผู้หญิงแล้วเขาถูกผู้ชายปั้ม ก้นเลย นะครับ คืออาการเนี่ยเขาก็ไม่มีใครถอนได้นะไม่มีใครถอนนะเขาบอกว่าหมอดูที่ดังๆหรืออะไรดังๆเนี่ยผมไปมาหมดแล้วครับอาจารย์ แต่เพื่อนบอกว่าอาจารย์ถอนได้ ผมก็เลยอยากถอน ที่อาจารย์จะถอนให้เนี่ยเพราะเราพูดตรง เราไม่โกหกอาจารย์อาจารย์เห็นคนชั่วๆเร็วๆหลายคนนะ ที่มีการเจ็บก้นเนี่ยเพราะเจ้าชู้ เพราะทะเลาะกับคนอื่นแล้วไม่ยอมพูดความจริงให้ฟัง แต่เราเนี่ยเป็นคนแรกนะฮะที่กล้าพูด เอ้าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโกหกอาจารย์ทำไมผมโดนมาอย่างนี้ผมก็เล่าให้อาจารย์ฟังหมดเลยอาจารย์จะได้วินิจฉัยได้ถูก มันก็พูดของมันถูกนะแฟร์ดีแฟร์ดีอย่างนี้ดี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 อาจารย์พูดตรงเราพูดตรงอาจารย์จะได้ช่วยเราเคลียร์ได้ แล้วคนสุดท้ายเนี่ยเป็นไงคนที่สามเลิกไปแล้วนะเป็นเมียคนไทยคนที่สี่ครับผมก็เลยกลับมาสู่วิถีอิสลามอีกเพราะว่าผมอยากให้พ่อแม่ผมสบายใจ <laughs> เป็นคนไทยอิสลาม แต่แม่งเอ้ย เป็นร่างทรงลงพุทธโอ้โห ถอนของทั้งวันเลยครับอาจารย์ ผมก็เข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงสายบุญผมชอบทำบุญนะครับหมายถึงว่าแบบ ปล่อยปลาทำบุญกับโรงเรียนทำบุญกับโรงพยาบาลผมชอบมากเลยนะครับอาจารย์ผมรู้อาจารย์ชอบทำบุญโรงพยาบาลผมก็เลยถูกชะตา แต่เผอิญผมไม่เข้าใจคำว่าผู้หญิงสายบุญกับผู้หญิงสายร่างทรง <laughs> แม่งเอ้ยเห็นเขาชวนกันไปทำบุญผมก็ไปกับเขา เป็นร่างทรง คือมาใหม่ๆคือไม่ค่อยรู้อะไรนะไม่ค่อยรู้คำว่าร่างทรงไม่เข้าใจก็คิดว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์จังทำไม คนลุมล้อมแกเงี้ยที่ไหนได้เป็นร่างทรงคนลุมล้อม <laughs> ก็มีอะไรกันนั่นแหละครับอาจารย์มีอะไรกันแล้วก็ คือไม่ได้ตบแต่งกันเลยครับแต่เขาขู่ผมว่าแต่เผอิญว่ามีวันหนึ่งนะครับพอมีอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยมีกันมาไปเกือบเกือบเดือนเลยครับอาจารย์ คืออยู่กินด้วยกันนะแต่มีวันหนึ่งเนี่ย ตัวแฟนผมเนี่ยสั่นพับพับแล้วลงทรง ก้มหน้าและชี้หน้าผม ถ้ามึงเลิกกับกู กูจะเอามึงตายห่าตายโหง โอ้อาจารย์ครับเพิ่งปั๊มเสร็จ โอ้อาจารย์ครับ ผมนี่แบบจูเลยครับอาจารย์ผมจูเลยผมสยองมากเลยแม่งเสียงผู้ชาย เสียงผู้ชาย มึงลงจริงเหรอวะเนี่ยกูนึกว่ามึง การแสดง กูนึกว่ามึง over acting มึงลงจริงเหรอวะเนี่ยเสียงผู้ชาย แม่งผมกลัวมากเลยครับอาจารย์แต่ผมเลิกไม่ได้ไงเพราะผมรับปากเขาแล้ว <laughs> เจอของจริง แม่งลงกาเตียงเลย สายโหดนะสายโหด แค่ผมคิดจะมีใหม่นะครับอาจารย์ แค่ผมคิดจะมีใหม่นะตอนกลางคืนนะผมก็ฝันว่ามีคนถือตะบองไม่ใส่เสื้อตัวสูงมากตัวใหญ่กว่าผมเองนะครับถือตะบองมาทุบหลัง ทุบทุบทุบอยู่4คนสลับกันทุบทุบตื่นเช้ามานะครับ ผมแขนขาไม่มีแรงเลยครับอาจารย์ ผมเมื่อยผมปวดผมเปรี้ยทั้งตัวเลยครับอาจารย์ โอ้ผมกลัวเขามากเลยครับแค่ผมคิดจะมีเมียน้อย เฮ้ย มันเป็นความสุขบั้นปลายครับอาจารย์พอเข้าใจไหมกูไม่เข้าใจมึงหรอกมึง4คนแล้วมึงยังคนที่5อีกกูไม่เข้าใจมึงหรอกกูไม่เข้าใจมึง ปัญหามันตั้งแต่ แฟนคนแรกนะครับอาจารย์ โอ้เขาเล่าให้อาจารย์ฟังโหดมาก แฟนคนแรกเขาไปจ้างพวกหมอผีไปเป็นของแขกฮะอยู่ประเทศเขาประเทศเขามีของแขกนะครับทำของใส่กัน พ่อเขาก็เจ็บก้นเหมือนเขาเนี่ยแหละพ่อเขาก็เจ็บก้นเหมือนเขา กูว่าข้อนี้ที่พ่อมึงเจ็บก้นกับมึงเจ็บก้นน่ะก่อนหน้ามึงมาเจอผู้หญิงเมียคนที่3เนี่ยกูว่าเป็นกรรมอ่ะ คนหาอะไรพาลูกเที่ยวซ่องประสาทนะพวกมึงเนี่ย โอ้คือประเทศเราไม่มีนะครับไม่มีพ่อพาลูกเที่ยวซ่องนะครับไม่มีนะครับก็คือคำว่า ผิดลูกผิดเมียก็คือต้องไม่ผิดเลยอะนะครับไม่งั้นมันผิดศีลนะครับแต่ของเขาเนี่ยเขาจะพยายามลื่นๆไถลแถซ้ายแถขวาเอานะครับแต่เป็นแค่บางคนนะอาจารย์บอกไม่ใช่ศาสนานี้คือเขาผิดไม่มีนะครับไม่มีเป็นแค่บางคน ที่ชอบแบบหาเรื่องซวยเองหาเรื่องลื่นไถลเองนะครับ อาจารย์แนะนำเขานะอาจารย์บอกเลยมันแรงมาก มันแรงมากถ้าเราไม่ทำที่อาจารย์บอกเนี่ย มันไม่ออก ก่อนหน้ามาเจออาจารย์ที่เขาแบบนั่งได้นะครับที่เขานั่งได้เนี่ย คือเขาจ้างคนนะไปตักน้ำมนต์นะเขากินเป็นเดือนเลยนะครับเขากินเป็นเดือนจนเขานั่งได้น้ำมนต์ที่รอยพุทธบาทกู้นะเขากินเช้ากินเย็นอาบอุ้ยตามอาจารย์เป๊ะเป๊ะเป๊ะ แต่วันที่เขามาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ให้เขาห้อยอย่างเงี้ย หนึ่งอันใส่อาบน้ำเลย มีเชือกร่มให้ด้วยแล้วอีกอันหนึ่งตั้งบนหิ้งพระ ตั้งบนหิ้งมันไม่ใช่หิ้งพระหรอกมันเป็นแบบ มันเป็นไอ้ที่วางเฉยๆอ่ะเขาซื้อมา เมียเขาเนี่ยบอกให้ทำอะไรเขาทำหมดเมียที่เป็นร่างทรงเนี่ยแต่มันไม่หายนะครับมันไม่หายคือเขาไม่ได้โดนของจากเมียที่เป็นร่างทรงปัจจุบันนะแต่เขาโดนตั้งแต่คนที่หนึ่งกับคนที่สาม คนที่หนึ่งกับคนที่สาม โดนโหดมาก อาจารย์ก็เลยบอกเนี่ย เอาเนี่ยไปตั้งที่หิ้งไปตั้งที่หิ้งคือเมียมาอยู่ด้วยเมียเป็นอิสลามแต่ลงพุทธนะครับแต่เขาจะมีหิ้งแบบเหมือนหิ้งลอยอ่ะอันนึงเอาไปวางตรงนี้ได้ไม่ต้องใส่พานวางก็ได้ กลางบ้าน ตรงตำแหน่งแบบเหมือนหิ้งพระแต่ไม่ใช่หิ้งพระ อีกอันหนึ่งใส่อาบน้ำ ใส่นอน แล้วจ้างคนน่ะ สวดนำคาถาชินบัญชร คาถามาจักรพรรดิและคาถาถอนของพ่อลุง จ้างคนอัดเป็น ไฟล์วิดีโอ ใส่ อย่างนี้ไว้ครับ เนี่ย ใส่ memory ไว้ จ้างคน อัดไฟล์อย่างเงี้ย แล้วเราพูดตาม ขออนุญาตพระเจ้าเราก่อนนะครับขออนุญาตพระเจ้าเราก่อนนะครับแล้วก็พูดตามนะครับแล้วเราจะหายแล้วเราจะดี แกทำทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับสวดมนต์ตามนั่นนะคือขออนุญาตก่อนแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ห้อยเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนี่นะครับเป็นเบี้ยครู อาจารย์บอกถ้าไม่ใช่เบี้ยครูเอาไม่อยู่มันแรงสาม มันต้องถอนของพุทธคุณ3เท่ามันต้องแรง เบี้ยแก้ธรรมดาเอาไม่อยู่นะครับแกโดน2เด้ง แกโดนละเนระนาดไปหมดเลยนะครับแกโดนละเนระนาดไปหมดเลยนะครับคือโดนเยอะโดนเยอะ ล่าสุดเนี่ยอย่างเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แกให้เพื่อนไลน์มาว่าแกนั่งเครื่องได้แล้ว ไม่เจ็บก้นแล้วอยากจะไปเยี่ยมแม่แม่ป่วยที่อิหร่านแกไม่เจ็บก้นแล้วนะครับริดสีดวงทวารก็คือมันไม่ใช่ริดสีดวงแกบอกมันยุบมันคือแกไม่มีเป็นก้อน แต่หมอบอกว่าน่าจะติดเชื้อน่าจะเป็นริดสีดวง แต่ไม่มีเป็นก้อน ไม่มีเป็นก้อนไม่มีอาการ คือหมายว่าไม่มีเป็นก้อนๆขึ้นมาให้เห็นอาการ ท้ายที่สุดนั่งเครื่องนานๆได้ ดีใจมาก เดี๋ยวกลับมาจากอิหร่านจะซื้อของมาฝากอาจารย์ มึงไม่ต้องซื้อของมาฝากกูแถวบ้านมึงเล่นของชิบหายแววอดเลย มึงไม่ต้องซื้อมาฝากกู ชอบดูนะครับดูคลิปอาจารย์อย่างเดียวไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยดูคลิปอาจารย์อย่างเดียวคือตัวเองพอเจอกับตัวแล้วขอร้องแฟน รักแฟนแฟนสวยนะ แฟนแก40กว่าแล้วแต่หน้าตาดีขอร้องแฟนมาเลิกได้ไหม ไอเลี้ยงดูตัวไอเลี้ยง you เลี้ยงดู you เองไอให้เงินเดือนนะให้เงินเดือนแฟนเดือนละแสนนะ คือเขาเป็นวิศวกรใหญ่อะสมัยก่อนอะเงินเดือนเยอะมากนะครับฐานะที่บ้านก็รวยนะครับคือเขาบอกเนี่ยไอเลี้ยง you เองนะครับคือวันเนี่ยคือจะพาไปทำบุญทำทาน นะครับคือรักเมียมากคือเพราะคนนี้ดูแลเขาตลอดพาไปโรงพยาบาลคือผู้หญิงเขาเป็นแขกมีนบุรีนี่แหละครับตัวสูงมากตัวสูงใหญ่ก็คือประคองตัวสามีได้นะครับพาไปกินข้าวน่ารักมากนะครับเป็นอิสลามน่ารักนะครับเป็นอิสลามน่ารักพากันไปโรงพยาบาลไปนู่นไปทำบุญทำทานไปหยอดตู้ไปปล่อยปลาไปอะไรเขาทำได้น่ารักมากนะครับน่ารักมากนะครับ เป็นประสบการณ์ดีๆของ เบี้ยครู หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ อะไรที่แรงๆของที่แรงๆคุณไสยแรงๆนะครับอาจารย์จะบอก อยู่หมัด อยู่หมัดนะครับใครที่โดนจังๆเนี่ยไม่ควรพลาดใส่อาบน้ำใส่นอนได้เลยนะครับ ไม่มีข้อห้ามยกเว้นห้ามโดนประจำเดือนนะครับใส่ติดกระเป๋าไปนะครับแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยอาบน้ำมีเชือกล่มนี่เกี่ยวอาบน้ำนอนสบาย FC อาจารย์ที่โดนหนักๆเนี่ยเขาซื้อ3ลูก ลูกหนึ่งวางบนหิ้งพระลูกหนึ่งห้อยคอลูกหนึ่งใส่กระเป๋าเพราะกลัวลืมห้อยคอ แต่ต้องมีติดกระเป๋าไว้ตลอดนะครับผู้หญิงยุคนี้ต้องสตรองนะครับเราโดนอะไรมาเนี่ยเราต้องแก้ด้วยตนเองโอเคนะครับ สนใจ inbox กันมาสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ